งัดปลอกรองสปริงนี้ออกก่อนนะ ต่อไปนะครับดึงสลักทอกนี่ออกนะครับ เพราะสลักตัวนี้มันจะยืดเข้าไป ยืดเข้าไปแล้วมันจะเวลาเราเอาลูกปืนออกมาเนี่ยมันจะมาติดตัวนี้แหละ เอาออกก่อนแยกชิ้นมันก่อน ให้มันเหลือแต่ตัวผู้ เพียวๆ สังเกตดูจาระบีนะครับเหลวมากเลยนะครับ ถอดล้างเปลี่ยนทำความสะอาด กลับไปครบๆเลย แยกชิ้นตัวนี้มาอันนี้ผมเรียกตัวเมียนะ เป็นรูนี่ตัวผู้นะชัดเจนง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เหลือปิ้นล็อกนะครับปิ้นล็อกอยู่ข้างในนะครับ ต้องหนีบออกเอาออกก่อนนะครับ นี่ครับผมตีลูกปืนออกมาแล้ว เดี๋ยววิธีการใส่ลูกปืนตัวนี้เดี๋ยวจะ ดูคลิปต่อไปนะ เพราะว่ามันจะมีทิศทางของมันอยู่ ฝั่งหนึ่งมันจะมีซีลกันฝุ่นนะครับฝั่งหนึ่งจะไม่มีนะครับต้องใส่ให้ถูกทาง พอเราเอาลูกปืนตัวนี้ออกมาได้ปั๊บแล้วก็ ชี้ไปทาง ทางปินล็อกออกมานะครับ อ๋อปินล็อกถอดออกแล้วนะครับปินล็อกถอดออกแล้วต่อไปเดี๋ยวตีลูกปืนตัวนั้นออกมาแน่นอน ตับนั้นนะส่วนมากจะเป็นตับ เจ้าปัญหานะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่นอะไรไม่ได้แน่นมากอะไรนะเอาปินล็อกแล้วก็เอาอะไรรองนะ ตัวนี้อย่าไปวางกับพื้นนะครับ มันคดได้นะครับมันคดได้มันแตกได้ครับถือถือลอยๆไว้ ถือลอยๆไว้เราก็มันไม่ได้แน่นอะไรหรอกมันก็ออกครับ ตับนี้นะครับ ตับเจ้าปัญหาชอบดัง เดี๋ยวจากนี้เราล้างทำความสะอาดนะครับล้างความสะอาดแล้วก็จะประกอบกลับนะ ล้างความสะอาดเปลี่ยนลูกปืนทั้งสามตัวอย่างที่ผมบอกไปนะอาจจะระบีใหม่ หลังจากทำความสะอาดชิ้นส่วนเสร็จมาแล้วนะครับ อ่าผมทำคลิปรวบรัดหน่อยนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แล้วก็ ใส่ซีลใส่ซีลใส่โอลิง เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอา ส่วนอื่นๆก็ตัดทิ้งไปจะเอา จุดสำคัญมาเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ล้างรอประกอบหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่ลูกปืนกัน คือลูกปืนตัวนอกนะครับตัวนอกตัวบนเนี่ย เป็นตลับนี้นะครับ ใส่ให้ ฝายางมันอยู่ด้านนอกนะครับมันจะมีฝาปิดยางกันไว้นะครับ เนี่ยปืนตัวนอกเนี่ย มันจะมีฝาปิดยางกันไว้นะครับ ก็ให้อัดจระบีเพิ่มนะครับอัดจระบีเพิ่มแล้วก็เวลาใส่ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้อยู่แบบนี้ แต่เราต้องตีเข้าไป จากทางนี้นะครับแต่อัดจระบีเพิ่ม อ่าผมจะให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ที่เราจะตอกนะครับ ให้เราหา บล็อกหรือกลึงเหล็กหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันพอดีกับขอบขอบนอกนะครับในการส่งลูกปืนเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ หรือตัวนี้นะครับเน้นนะครับ ให้มันพอดีนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายจากการ อัดเจลบีเพิ่มไปนะครับ กล้องไม่ซูมอ่ะ นี่แหละอาจจะเพิ่มเพิ่มเข้าไปจนมันพอดีนะครับแล้วก็หาตัวส่งที่มันพอดีนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเลย มันไม่ได้แน่นอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหา ตัวส่งที่มันพอดีนะครับ ดังแก้งๆแสดงว่าชนแล้ว เรียบร้อยนะครับประกอบลูกปืนตัวเล็กเข้าไปแล้วแล้วก็ ปิดล็อก ใส่ไปเรียบร้อยต่อไปเป็นลูกปืนตัวใหญ่นะครับ ใส่ลูกปืนตัวใหญ่ ลูกปืนตัวใหญ่มันมีทริคนิดนึงนะครับให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีฝั่งที่ มีซีลกันฝุ่นซีลยางอยู่ สังเกตมันจะมีตัวอักษรอยู่ กับอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีอะไรนะครับ จะนูนๆอีกฝั่งหนึ่งจะเรียบกว่ามีตัวหนังสือแล้วก็มีซีลยางอยู่นะครับ ให้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เพราะซีลตัวนี้ป้องกันไม่ให้จระบีมันไหลออกมาข้างนอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หาลูกบล็อก หรืออะไรที่พอดีนะครับ ในการส่งเข้าไปนะครับ ถ้า ตอกด้วยค้อนตรงๆเนี่ยมันเอียงได้มันบี้ได้มันลังมันพังได้นะครับ ตรงนี้ฝากไว้นะครับ สังเกตนะครับดังแต๊กๆเนี่ยแสดงว่ามันชนบ่าด้านในแล้วนะครับ แล้วก็พอเสมอพอดีต่อ นะครับ เรียบร้อยนะครับลูกปืนสองสองตลับนะครับเรียบร้อยต่อไปโป๊ะจระบีด้านใน เข้าไปให้เสมอขอบลูกปืน ยัดจระบีเข้าไปในเบ้า รูในเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาใส่เลย ใส่ดูให้มันหมุนให้ตรงร่องเลยนะมันจะมีสามร่องเนี่ยหนึ่งสอง สาม แล้วก็ สลักออก ใส่เข้าไปในรูเนี่ย โป๊ะจระบี ข้างใน โป๊ะจระบีในร่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูว่า ชิ้นส่วนต่อไป ปอกตัวนี้นะครับพยายามบิด บิดหนีรอยเดิมเห็นไหมมันจะมีรอยสึกนะเงาเงาอยู่ เวลาประกอบเข้าไป พยายามบิด บิดหนี บิดหนีแล้วก็ ถึงใส่ลงไปนะครับ ไม่ให้มันตรงตำแหน่งเดิมนะครับ กดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ พยายามเช็คให้ดีนะ เนี่ยประกอบเข้ามาแล้ว กันลืมนะครับกันลืมเราติ๊กไว้ ว่าเออเรา ขันแล้วเป็นสัญลักษณ์นะครับเผื่อ ลุกไปปะยางหรือลุกไปเข้าห้องน้ำ อาจจะลืมได้ว่าเฮ้ยเราขันหรือยังว่าอะไรเงี้ย เรามาร์กไว้เพื่อ เตือนตัวเองว่าเออเราขันเรียบร้อยแล้วเราจะเขียนว่า โอเคก็ได้ นะครับ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ก็ตัวนี้ขันปอนเรียบร้อยนะครับแล้วตัวนี้ก็ ขันปอน เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบเข้าไปในรถ เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำ สัญลักษณ์ไว้ว่า น็อตตัวนี้ขันแล้วนะ นี่ลองหมุนดูดินะ แค่นี้มันลื่นหูเสียงก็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 หายไปแล้ว นะครับ เนียนลื่นเลย ก็วิธีประกอบ ที่เหลือไม่ต้องลงหรอก น่าจะรู้กันแล้วก็ หรือกลับไปดู ย้อนคลิป ที่รื้อก็ได้ หลักๆใจความสำคัญมันอยู่นี่แหละที่ลูกปืนการหล่อลื่นความสะอาดการประกอบอะไหล่แท้นี่ ค่าขัดในมาตรฐานตามปอน ก็จบ คลิป เคสคลิกร้อยสิบไอ ชุดข้างดัง ไว้ประมาณนี้นะครับฝาก กดไลค์คอมเมนต์ฝากกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกัน แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้กันนะครับเอาไว้ทำ กัน ก็ ความรู้ดีสาระนะครับเดี๋ยวผมทำออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูเรื่อยๆไปไล่ย้อนดูได้ครับ สวัสดีครับผม เกือบลืมตัวนี้เมื่อกี้จบคลิปไปแล้วเอาลืมลืมทำคลิปนี้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับ เปลี่ยนใหม่ นี่ของเก่า อันนี้ของใหม่นะครับ วิธีใส่นะครับถ้าเป็นลูกลูกปืนหรือซีลนะครับเอาหมายเลขขึ้น หมายเลขขึ้น ส่วนอ่าปิ้นล็อกมันเนี่ย ปิ้นล็อก มันจะมีด้านนูนกับด้านเรียบก็เอาด้านเรียบ ขึ้นหรือด้านเรียบเข้าหาตัวเรา นะครับ ส่วนการตีเข้าการตอกพยายาม หาบูทหาลูกบล็อกหาเหล็กส่งอะไรให้มันพอดีนะครับ มันจะได้ไม่เบี้ยวไม่เอียงไม่ฝืดนะครับเวลาตีเข้า แล้วก็ให้พอดีขอบนอกนะ ตีขอบนอกนะอย่าไปตีขอบใน ตีขอบในเนี่ยลูกปืนเสียนะครับเดี๋ยวจะว่าเปลี่ยนแล้วทำไมมันไม่หายทำไมมันไม่ทนนะครับ จุดนี้นะครับทั้งอะไหล่และการประกอบนะครับมีผลกับการใช้งานนะครับของวัสดุ ฝากไว้นะครับ หาให้มันพอดีนะครับ เพื่อจะตีเข้าไป เวลามันถึงจุดของมันแล้วเนี่ยมันจะดังแป้งแป้งนะครับสังเกตได้เสียงการตีนะครับ หนึ่งสังเกตเสียงได้สองสังเกตว่า มันจะมีร่อง ให้เราล็อกได้นะครับ